มีน้ำเปล่าด้วย แต่ว่าซื้อขนมดีกว่า
มันชิมได้จ้ะน้อง
สวัสดีครับ
ชิมได้จ้ะ
อยากชิมอันนี้ครับ
อันนี้เค็มๆนี่หวาน
อันนี้คืออะไรครับ
หวานเผือก
แต่ว่าอยากลองชิมนี้ครับ
อันนี้เค็มๆมันๆ salty no sweet อันนี้ sweet banana
อ่า sweet banana
หวาน หวาน
หวาน เหมือนเบคอน อืม เอา banana หวานหวานครับ เอาอันนี้คือ
อันนี้เผือกอบน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอ่าใส่น้ำผึ้ง
อันนี้
ข้อนี้ใช่ครับ
มันม่วงมัน potato
อันนี้มะม่วง
มันม่วงมัน potato
อ่าไม่ใช่มังโกใช่ไหมครับ
ชอบแบบนี้ไหม อ่ะเนี่ยอีกทีนึงอันนี้หวาน อันนี้เค็ม
ถ้าชิมเยอะแบบนี้จะอิ่มเร็วครับ เอาอันนี้ครับอันนี้หวานมันใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ครับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท โอ้ทำไมมา ขอบคุณครับ จะซื้อซื้อบานาน่า หวานมัน แต่ว่าให้ชิมเยอะมากอิ่มเร็วคิดว่า สวัสดีครับ ครับอ๋อสั่งข้าวได้ไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่มีจ้า
ไม่มีข้าวเนื้อกินมาม่าได้ครับ
มาม่า
ครับมาม่านี่ครับ
หมูสับเนาะ
ครับ อันนี้ด้วยครับ
นั่งตรงนั้นเลย
อันนี้
มันเละจนมันเตี้ยหมด
อ่าไม่ใช่อันนี้ คุณครับนี่ครับกินมาม่านิดหน่อยก่อนเร็วจะขึ้นเลยครับ กินหมดแล้ว กินหมดแล้วครับ ครับอันนี้ทิ้งทิ้ง
วางไว้อย่างนั้นเลยวางไว้เดี๋ยวยายเก็บเอง
โอเคครับขอบคุณครับ มาอีกแล้วค่ะฝนตกหนักมาก อยากซื้อมาอะไรอีกครับ อ่า ครับ
ยังไม่เปลี่ยนเหรอ
นี่ไม่จับอ่ะ
มาลงนะคะ มาหกโมงเลย หกโมงเช้า พอแล้ว ครับ ไม่อดไปเลยวันนี้
ที่นี่มีเสื้อ คน
มีลูกตรงนู้น ตัวเท่าไหร่ลูก
ต้องซื้อเสื้อคน ขอบคุณครับ ซื้อมาแล้วครับ
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาท อืมจะหยุดครับฝนตก สวัสดีครับจ้ามาพรุ่งนี้ครับ
ครับ
ครับพบกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับ
ขับรถช้าๆล่ะ
ครับ อ๋อคัลแลน จะไปเจอพี่ครับเพราะว่าคัลแลน promise เจอกันวันนี้อีก สวัสดีครับ
ครับ
มาอีกแล้วครับแต่ว่าอ่ะฝนตกแต่ว่ากลับมาจากขึ้นเรือแล้วครับ
ฝนตกอีก อ่า
ถึงที่นี่แล้วก็ฝนตกครับตัวนี้ พี่ดาโชคดีมากค่ะมีมาแล้วไหมครับ
มีลูก
หิว
หิว
เอาแบบเมื่อวานเหรอ
เออเอาเอาต้มยำครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ฝนตกหยุดครับ
หยุดแล้วลูก
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับขอบคุณครับ น่าจะที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้อยากกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะตอนนี้กินได้ไหมครับ กินอาหาร
สั่งอาหารได้ใช่ไหมครับ
ก๋วยจั๊บสองชาม
ครับ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ครับขอบคุณครับ
ในวันนี้ เสร็จแล้วขอโทษ
เสร็จแล้วเหรอ
โอ้เร็วมากขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ั
บ
บ โอ้ เร็วอันนี้
โอ้ ก๋วยจั๊บ
ชิมซุปก่อน อืมอืม อืมอืม
พริกปัน
เอ่อ ผมเองนิดหน่อย เยอะมาก
ไม่เหรอ เร็วต้องใส่อะไรอีก
ไม่ต้อง อันนี้อร่อยแล้ว ค่ะ
น้ำส้มน้ำส้ม
น้ำส้มอ่า
น้ำส้มแล้วก็พริกป่น
อืม อ่านี่
เอาอันนี้ไหม
น้ำส้มอ๋อโอเคครึ่งครึ่งครึ่ง
ทั้งหมด
ไม่ไม่ต้องครึ่ง
อ๋อพลังกินอีก
อ๋อเหรอ
นิดหน่อย
ใช่
อ๋อชอบชอบอืม
ไปมาเมืองไหนก็สู้เมืองไทยไม่ได้หรอกลูก
อะไรนะครับ
ไปเที่ยวเมืองไหนก็สู้เมืองไทยไม่ได้
อ่ะ
เมืองไทยนี่ดีที่สุดแล้ว มีที่เที่ยวเยอะเมืองไทยอ่ะ
อ๋อ
ครับ
เยอะมาก
เหรอ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ของกินก็อืมนี้นะอร่อย
อ่า อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอ่าที่นี่ถังร้านถัง
อ๋อ
และอัมพวาไปมั่งยังอัมพวา
อัมพวา
เออไปมั่งยัง
ยังไม่ได้ไปครับ อืม
อร่อย
แล้วเขาก็มีน่าจะเตี๋ยวเรือพวกผลไม้ก็มาจากเรือเขาเก็บจากต้นแล้วก็ใส่เรือแล้วก็พายขาย
อ่าไผ่ไผ่
อืมพายขายใส่เรือ
ไป ไป
อร่อยไหมครับ
แล้วก็พายขายผลไม้ก็อยู่หน้าเรือเต็มไปหมดมีส้มมีกล้วยมีน้ำว้ามีมะละกอมีฝรั่ง
มะละกออ่า
อ๋อ
เออ
ผลไม้เยอะที่นี่
อ๋อ
เยอะ
ผลไม้ไม่อร่อยไหมครับ
มี มี
อ่า
โอ้ยลิ้นจี่อร่อย
อะไรนะครับ
ลิ้นจี่อ่ะลิ้นจี่อ่ะลูก
ลิ้นจี่
กิมจิ
ลูกเออลูกกลมๆแดงๆอ่ะ
อ่าลิจิลิจิ
อาลิ้นจี่ไม่ใช่
เออเออเออน่ะ
ลิจิ
กิมจิ
อ๋อ
เออนั่นแหละ
คิดว่าข้างหน้าต้องไปอัมพวา
อืม
เร็วซื้อกินผลไม้เยอะก็ดีนะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เออ
โอ้จริงๆอร่อย
อ๋อ อืม อ่าหิวจริงๆหิวมาก
เหมือนกัน
อ๋อ
ปลาหมึกครับจริงๆอร่อยมาก น่าจะต้องรอ รถไฟประมาณยี่สิบนาทีสิบห้านาที
อ๋อใช่
ไปหากินอื่นไหม
อ๋อคอเลนหิวยังไม่อิ่มใช่ไหม
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งจานละยี่สิบบาท
จานละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทจานละโอ้
อ่า
ขอบคุณครับ
อร่อยมากค่ะขอบคุณครับโอ้ถูกนะจานละยี่สิบบาท
โอ้ใช่
เร็วที่นี่มีคนมาเที่ยวเยอะมากมาจากอ๋อ
โอ้
เจ้าต่างชาติ
อ๋อ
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 โอ้สวยมาก อ๋อโทษนะครับที่นี่ว่ายน้ำได้ไหมครับ
ได้ครับ
แต่ต้องใส่เสื้อนะครับ
อ่าโอเคครับเล่นอะไรได้ครับ
ไปเรือ
ได้เรือ
แต่ไปไกลไม่ได้นะครับ ไปไกลแล้วห่วงครับ
ครับ โอเคครับ แล้วก็หิวน้ำด้วยครับ
เอาน้ำอะไรครับ
อ๋อน้ำส้มครับ
อยู่ประเทศอะไรครับ
เกาหลีครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ไทยครับ
อ๋อ ไทย
กรุงเทพครับ
ไม่มีแฟนเลยไม่มีแฟนเลย
ไม่มีเป็นครับตอนนี้จริงจริงจริงครับ ที่นี่เหรอครับ เมื่อคืนนะแม่